Happy New Year ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ ทอฟฟี่ก็ขอให้สำเร็จและมั่งคั่งแบบง่ายๆ สบายๆ ชิลๆ ในทุกๆด้านของชีวิตนะคะ ทั้งเงินงานความรัก มิตรภาพ ครอบครัวสุขภาพ แล้วก็ความสุขในหัวใจค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ทอฟฟี่มาคนเดียวค่ะ มา ให้ของที่เราได้เคยขอไว้แล้วเราขอแล้วประสบความสำเร็จเราก็เลยนำของที่เราบอกท่านว่าเราจะนำมาให้มาถวายท่านค่ะ ใครที่กด เก้าเก้าเก้า หรือกดสาธุนะคะ ก็ขอให้ สำเร็จและมั่งคั่งเหมือนทอฟฟี่ค่ะ แล้วก็ ใครที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ขอให้สำเร็จและมั่งคั่งยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุทุกคนนะคะ เฮงปังดังรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ